สวัสดีครับ พอดีเมื่อวานผม ถ่าย เรื่องการต่อระบบโซล่าเซลล์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เลยมีคน ขอแผนผังมาก็คือเมื่อวานผมอธิบายแบบคร่าวๆกับตัวจริงที่ผมต่อเสร็จไว้แล้ว บางคน อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมก็เลย ไปลองวาด แผนผังมาให้ดูนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นช่างไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้เป็นช่างไม่ได้รับติดตั้งนะครับ แต่ว่าผม ที่ทำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้ก็คือที่บ้านผมไฟมันดับบ่อยมาก ดับทีก็ประมาณ3ชั่วโมง6ชั่วโมงก็มี มันก็เลยไม่ไหวครับมันร้อน ก็ยิ่งเจอหน้าร้อนด้วย ร้อนหนักเลย ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเอา ระบบโซลาร์เซลล์มาติดตั้งเองก็ศึกษาเอา แล้วก็ลองทำดูตั้งแต่ระบบ 12 โวลต์นะครับ จนมาจบที่ระบบ 48 โวลต์ ส่วนเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวเขียวๆนี่นะครับมันเป็นระบบ 5,000 วัตต์ 5,000 วัตต์นี่พอใช้ทั้งบ้านไหมของผมพอนะครับ เพราะว่าในช่วงกลางวันเนี่ยผมไม่ค่อยได้อยู่จะอยู่บ้างเป็นบางวันส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟกลางคืน อินเวอร์เตอร์ขนาด 5,000 วัตต์เนี่ย สามารถเปิดแอร์ 12,000 BTU ได้ แล้วก็ รีดผ้าไปด้วย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยต้องใช้ไฟเยอะ ผมออกไปทำงาน 8 โมงเช้าก็จะใช้ไฟก็คือ หุงข้าว2หม้อก็คือหุงข้าวคนหุงข้าวหมาด้วย แล้วก็ไมโครเวฟ ซักผ้า ก็คือใช้ครบวงจรนั่นแหละครับสำหรับ ถ้ายิ่งบ้านใครไม่มีไฟฟ้าด้วยอยู่กลางทุ่งนา ก็สามารถเอาไปทำใช้ได้นะครับก็คือซื้ออุปกรณ์ มาแล้วก็เราก็มาประกอบเอาเอง ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงเย็นละ เดี๋ยวผมพาไปดูแผนผังที่ผมวาดไว้นะครับ อันนี้ก็คือวาดตามความเข้าใจของผมวาดแบบบ้านๆก็คือทำยังไงก็ได้ ให้มันใช้งานได้ณปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับใช้มาเกือบปีละ ตอนนี้มันก็ทำงานอยู่นะครับเพราะว่าผมเสียบตู้เย็น 14.4 คิวไว้ ก็คือเปิดทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ได้เสียบไฟบ้านนะครับ แต่ของผมมีไฟบ้าน backup ก็คือ สามารถต่อไฟบ้านเข้าร่วมได้ไอ้ตรงนี้นะครับมันสามารถ บายพาสไปใช้ไฟบ้านได้เมื่อแบตเตอรี่เราอ่อนนะครับสามารถตั้งต่ำตัดได้ คล้ายๆแบบ ATS นั่นแหละครับ แต่อันนี้มันคือจะสลับได้นิ่งกว่า ATS เพราะว่าผมตั้งต่ำตัดไว้ก็คือระบบ 48 โวลต์เนี่ยผมตั้งให้มันต่ำตัดก็คือ 48 โวลต์พอแบตเหลือ 48 ปุ๊บ มันจะสลับไปใช้ไฟบ้านทันทีเลยก็ไม่ต้องมากังวลว่าแบตมัน จะหมดไหมก็คือมันไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันสลับไปใช้เลย ก็คือสามารถเปิดแอร์อะไรเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเครื่องไฟฟ้าเสียหาย ถ้าไม่มีระบบไฟฟ้าก็คือเราต้องมากังวลกับแบตว่าแบตเตอรี่วันนี้เราใช้พอไหม ก็คือใช้ไฟบ้านเข้าร่วมด้วยนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้เสียบไฟบ้านไว้เพราะว่าของผมใช้แล้วของผมพอ เดี๋ยวไปดูไอ้ที่ผมวาดไว้นะครับ อันนี้ ไม่สวยหรือ มัน ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สอบถามผมได้นะครับเพราะว่าผมก็วาดแบบบ้านๆบทที่ผมเข้าใจ สามารถสอบถามได้นะครับแอดไลน์มาถามผมก็ได้ จะมาขอรูปภาพวันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ฟังตามที่ผมวาดนะครับเอาแบบ บ้านๆเลย ตามความเข้าใจผมนะครับ มาเริ่มก่อนนะครับก็คือผมวาดจากอุปกรณ์ ที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เสียงไอ้เจ้า MPPT พัดลมมันทำงานไอ้ตัวนี้มันก็คือถ้ามันร้อนมันทำงานเองอัตโนมัติ เดี๋ยวมาดูแผนผังขั้นแรกก่อนนะครับ น่าจะเห็นนะครับแผนผังผม ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นแผง mono half cell 430 วัตต์ จำนวน4แผง ก็คือผมพอใช้นั่นเองก็คือเปิดแอร์กลางวันได้แบบสบายๆ แต่ถ้าเราจะใช้แอร์กลางคืนด้วย ก็แนะนำให้มีสัก6แผงนะครับ เพราะว่า MPPT 60 แอมป์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันสามารถต่อได้ทั้งหมด8แผง ต่อแบบ อนุกรมกัน2 string ก็คือ string ละ4แผง หรือ string ละ3แผงก็ได้แต่ผมใช้แค่4แผงเพราะว่าผมพอ เดี๋ยวผมเริ่มการอธิบายนะครับ ผมลูกทุ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องทฤษฎีแล้วก็เรื่องไฟฟ้าเอาแบบที่มันใช้งานได้ก็แล้วกัน เริ่มก่อนนะครับก็คือของผมต่อแบบ4แผงอนุกรม2 string นะครับดูนะครับ บวกลบเข้ากัน แล้วก็นี้บวกลบเข้ากันอันนี้ชุด1ชุด2นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ลากสายมาครับจากลบมาเข้าสาย Y นะครับไอ้ที่เขาบอกว่าสายขนานนั่นแหละเราก็ลากมา ลบกับลบมาเข้ากัน แล้วก็บวก กับบวกมาเข้ากันเข้าสาย Y เสร็จแล้วมันก็จะมีอยู่2เหลือ2ขั้วก็คือขั้วบวกไอ้ขั้วลบกับขั้วบวก มาเข้าที่เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ DC ที่ผมใช้อยู่เบรกเกอร์ DC 63 แอมป์ ตัวนึงตอนนี้ก็ราคาถูกลงอยู่ประมาณ 90 บาท หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำทำไมต้องมาเข้าเบรกเกอร์ครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ DC ก็คือ มัน ป้องกันการเสียหายคือถ้าเราไฟจากแผงอะไรช็อตก็แล้วแต่มันก็จะตัด หรือเวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับแผงเราก็เอาเบรกเกอร์ลงก่อน นะครับ ส่วนตัวกลางเนี่ยจะเป็น surge กันฟ้าที่ผมเขียนไว้นะครับเนี่ยกันฟ้าผ่านั่นแหละ ก็คือต่อเข้านะครับ บวกกับบวก ลบกับลบมาเข้ากัน แล้วก็ ลากสายมาลงดิน ลงดินก็คือให้มีแท่งกาว แท่งกาวทองแดง แท่งหนึ่งก็50กว่าบาท55 บาทที่ผมไปซื้อมา พอเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ ดูเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่ที่เข้าจาก MPPT มาที่เบรกเกอร์แล้วลงมาแบตเตอรี่ก็คือทำไมต้องมีเบรกเกอร์ไปที่แบตเตอรี่ เอาไว้เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่ มันจะได้สับกันเอาลง จะได้ไม่เกิดการเสียหายหรือเกิดการช็อตนะครับ ถ้าช็อตมันก็จะตัด เบรกเกอร์เอาไว้ตัดก็คือ เพิ่มความปลอดภัยนั่นเอง สิ่งที่ต้องมีก็คือเบรกเกอร์ DC 2 ตัวกับ surge 1 ตัว พอมาเสร็จมาที่ MPPT นะครับ ก็คือนี่นะครับ สาย จากบวก มานะครับ จากแผงลงมาที่ MPPT ตัวนี้จะมีบอกอยู่แล้วบวกลบ ก็คือจะมีช่องแรกเลยที่เขาเขียนว่าโซล่าก็คือต่อไฟจากแผงเข้าที่ MPPT นะครับ พอเสร็จแล้วก็จากลบนะครับ ลากมา เข้าลบ พอต่อเสร็จปุ๊บมาดูนะครับ MPPT จะมีตรงนี้ก็คือ แบตเตอรี่ มันจะมีรูปแบตเตอรี่ที่เครื่อง MPPT อยู่แล้ว แล้วก็ต่อจากบวกลากขึ้นไป ไปเข้าเบรกเกอร์บวก แล้วก็ต่อจากลบ ไปเข้าลบ แล้วก็ ต่อจากเบรกเกอร์นะครับ ไปแบตเตอรี่ละ บวกมาเข้าที่ บวก แล้วก็ลบมาเข้าที่ลบ อันนี้แบตที่ผมใช้นะครับ มันเป็นแบต NMC นะครับ NMC ถาดละ 100 แอมป์ในระบบ 24 โวลต์ ถาดละ 100 แอมป์ จับอนุกรมกันนะครับ เอาบวกไปเข้าลบ เป็นอนุกรมก็จะได้ 100 แอมป์ในระบบ 24 โวลต์ ของผมนะครับ ผมใช้แบบบ้านๆเลยก็คือไม่มี Active Balance แล้วก็ไม่มี BMS อันนี้แล้วแต่ความเข้าใจนะครับ แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน บางคนต้องใช้ BMS บางคนต้องใช้ Active Balance แต่ของผมไม่ใช้ ของผมเพราะว่าเวลาที่ผมชาร์จอ่ะ ผมจะนั่งจับดูว่า มันเกลี่ยเซลล์กันทันไหม ของผมดูจับดูแล้วมันทันนะครับ ณ ปัจจุบันก็ใช้มาเกือบปีละ แบบ 2 ถาดนี่นะครับ ถาดละ 100 แอมป์ พอเสร็จแล้วก็มานี่ครับ ต่อจากบวกมาเข้าอินเวอร์เตอร์ ของผม ลบก็มาเข้าลบแล้วก็ออกต่อไปใช้งาน ก็ แค่นี้ครับก็ไม่ยุ่งยาก ส่วนใครไม่เข้าใจนะครับถ้าจะมาขอไดอะแกรมผมก็คือไอ้ที่ผมวาดเนี่ยขอได้นะครับ add ไลน์มาขอได้ ผมไม่หวงผมก็ทำแบบบ้านๆผมเพราะว่า ความรู้เรื่องทฤษฎีผมไม่ค่อยเก่ง เอาแบบใช้งานได้ตามที่ผมเข้าใจถ้า มันเป็นแนวทางสำหรับบางคนที่ ยังไม่เข้าใจเรื่องระบบโซล่าเซลล์ก็คือผมก็เข้าใจแบบคร่าวๆนะครับผมไม่ได้เข้าใจแบบลึกเลยอะไรบางคนจะถามลึกๆผมจะไม่เข้าใจผมเอาแบบต่อที่มันใช้งานได้นั่นเอง ก็เป็นแบบนี้ครับแผนผังผม ก็มีคนสอบถามมาผมก็เลย ไปลองวาดดู อาจจะไม่สวยครับ เอาแบบเข้าใจแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวจริงกันนะครับตัวจริงที่ผมใช้อยู่ อ่ะมาดูตัวจริงที่แบตนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้น้ำหนักมันจะถาดละ13กิโลสำหรับพื้นที่ที่จำกัดด้วยก็ดีครับเพราะว่ามันไม่เปลืองพื้นที่ มันไม่เหมือนแบตเจลครับแบตเจล4ลูกนี่เปลืองพื้นที่มาก ไอ้ที่ผมมีเยอะๆนี่ก็คือผมเล่นระบบ12โวลต์มาก่อนนะครับ เริ่มทำระบบ12โวลต์มาก่อนแล้วก็มาเป็น24แล้วก็มา48จบที่48ครับถ้าจะเอาแบบเจ็บแล้วจบก็48ไปเลยครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ราคา 20,000 ขนาด 5,000 วัตต์ ส่วน แบตนะครับแบต NMC เนี่ย เมื่อก่อนผมซื้อถาดละ 14,000 ตอนนี้ราคามันลงแล้วครับเหลือแค่ ถาดละ 11,000 ก็ 20,000 42,000 42,000 มาละก็คือแบตเตอรี่100 แอมป์นี่ก็พอครับ 42,000 MPPT ตัวละMPPT ตัวนี้นะครับ ตัวละ ผมซื้อมาตอนนั้น 5,400 ตอนนี้มันจะ6 โมงเย็นละได้ไฟอยู่81 วัตต์ ผมตั้งไว้ที่เต็มก็คือเต็มที่58 โวลต์นะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันดีอย่างก็คือมันควบคุมการชาร์จของแบตเตอรี่ได้ดีพวกลิเธียมพวก NMC ดีครับควบคุมการชาร์จได้ดีพอ58ปุ๊บมันตัดเลย มันไม่ชาร์จเพิ่มละ แล้วก็จะมีไอ้นี่นะครับก็คือ ตัววัดค่าแบตเตอรี่ตอนนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วเมื่อก่อนผมซื้อตัวละ230ตอนนี้เหลือตัวละ130ถูกมาก เอาไว้ ดูค่าแบตเตอรี่เราใช้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยบางคนบางทีโวลต์มันไม่ตรงอะไรเงี้ยเราก็ดูเปอร์เซ็นต์ว่า ตอนนี้แบตผมไหมข้างล่างไอตัวขวามือข้างล่าง 86% ส่วนอีก3ช่องก็ยัง 100% อยู่ ก็ของผมมันมี MPPT หลายตัว ตัวนี้ผมใช้แผง 300 วัตต์ในระบบ 12 โวลต์ ผมชาร์จลงแบต ผมมีแบตเจล 4 ลูก ไว้ระบบแสงสว่างก็พัดลมใช้ด้วย ส่วนตัวนี้เป็น PWM ผมใช้ชาร์จแบตลิเธียม 100 แอมป์ เปิดแสงสว่างลงรถแล้วก็หน้าบ้าน เดี๋ยวมาดูเบรกเกอร์ เบรกเกอร์มันก็จะตาลายหน่อยครับ เพราะว่ามีหลายตัว เพราะว่าผมติดหลายตัว ส่วนก็คือนี่ครับ อย่างเงี้ย เบรกเกอร์ DC อันนี้เป็น surge สายผมก็ใช้สาย VCT อันนี้เป็น รุ่นแรกเลยที่ผมซื้อมาเป็น MPPT เหมือนกัน 30 แอมป์ในระบบ 12 อันนี้มันใช้ 24 ได้ 12 ได้ ก็ ประมาณนี้ครับ แบบบ้านๆของผม ส่วนผมก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ เอาไว้ดูความปลอดภัยในบ้านด้วย คอยส่องดูว่าตอนนี้ไฟเต็มหรือยังอะไรเงี้ย บางคนทำโซลาร์เซลล์สังเกตแล้วมันจะบ้าหน่อยนึง ก็บางคนก็บ้าเยอะเลยก็คอยส่องดู ว่าวันนี้ไฟมันได้กี่วัตต์แล้วอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ผมก็ มาถ่ายให้ดูนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นมือใหม่เหมือนกัน ยังไม่เก๋า ทฤษฎีไม่เก่ง เอาแบบต่อแบบใช้งานได้ อันไหนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ แต่อย่าถามผมลึกมาก ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ